เราเริ่มต้นอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าพูดถึงจังหวัดปราจีนบุรีครับเราเริ่มต้นจากภาพของการนำชุดใหญ่ครับของพรรคประชาชนเมื่อวานนี้ แกนนำของพรรคประชาชนชุดใหญ่เมื่อวานนี้นำโดยคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจครับ นำโดยคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นำโดยคุณพริศวัชรศิลป์ครับ รวมไปจนกระทั่งถึงคุณเบญจาแสงจันทร์นะครับเนี่ยฮะ ขึ้นเวทีปราศัยช่วยคุณจำรูญสวยดีครับผู้สมัครนายกอบจ.ของพรรคประชาชนหาเสียงครับ จุดที่มีการหาเสียงเมื่อวานก็คือลานนิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่ ซึ่งถือว่าเป็นศูนย์กลางครับของกลุ่มบรรดาผู้ใช้แรงงานครับในจังหวัดปราจีนบุรีครับนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้เราได้เห็นคนรุ่นหนุ่มสาวโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาผู้ใช้แรงงานนะครับเข้าไปกรีดการ์ดไปขานรับ เรื่องนโยบายในการหาเสียงของพรรคประชาชนกัน เนืองแน่นกันพอสมควรนะครับ มันเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าสนามเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย ดุเดือดไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ และถ้าเกิดว่าไปดูเรื่องบรรยากาศของการหาเสียงเนี่ยนี่ไม่ใช่ครั้งแรกครับที่พรรคประชาชนส่งระดับตัวตึงระดับแกนนำลงไปในพื้นที่ไปช่วยคุณจำรูญสวยดีหาเสียงครับ ไล่เรียงกันก่อนหน้านี้ตั้งแต่วันรับสมัครด้วยซ้ำไปนะครับคุณสิริกัญญาตันสกุลครับลงไปที่สระแก้วลงไปที่จังหวัดปราจีนบุรีครับขออภัยนะฮะแล้วในช่วงปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ก็เป็นคิวของคุณพันธิกาวานิชครับ ที่ลงไปช่วยคุณจำรูญสวยดี คนนี้น่าสนใจครับเพราะตัวเขาเนี่ยเป็นนักวิชาการด้านการศึกษา แล้วก็ยังมีความรู้ความเชี่ยวชาญความสามารถในเรื่องของการบริหารจัดการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำครับ โดยมีตำแหน่งและผลงานเนี่ยเป็นที่ยืนยันเป็นที่ยอมรับครับไม่ได้เป็นการถูกอุปโลกขึ้นมานะครับ เมื่อมาบวกกับชุดใหญ่ที่ยกทีมไปเมื่อวานนี้ครับ เมื่อวานนี้ถ้าใครติดตามดูการไลฟ์สดนะครับจะเห็นนะครับว่าไม่ได้ไปเฉพาะตัวบุคคลครับ แต่สิ่งที่ขนไปด้วย ก็คือภาพ ซี จี กราฟิก ภาพชีวิตความเป็นอยู่ปัญหาต่างๆครับของคนจังหวัดปราจีนบุรีรวมทั้งผู้ใช้แรงงานครับเรื่องของการเดินทางครับ ขึ้นฉายบนจอครับด้านหลังของเวทีนะครับ มันกลายเป็นเรื่องที่สะท้อนให้เห็นว่าพรรคประชาชนเดินทางลงไปในครั้งนี้เนี่ยทำการบ้านมาเป็นอย่างดีครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนโยบายที่ถูกนำไปใช้หาเสียงบนเวทีล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่มันใกล้ตัวคนจังหวัดปราจีนบุรีอย่างยิ่งเลยครับ ไล่เรียงกันตั้งแต่เรื่องน้ำประปาครับ เรื่องเกี่ยวข้องกับน้ำ มีเรื่องเจือปนสารปนเปื้อนนี่มันคาราคาซังมาเป็นสิบปีแล้วนะครับ ถึงเวลาที่จะต้องได้รับการแก้ไข เรื่องสภาพอากาศครับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่น่าเชื่อครับณปัจจุบันปราจีนบุรีเป็นหนึ่งในจังหวัดที่ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงครับในช่วงหลายวันที่ผ่านมานะครับ นี่ยังไม่นับรวมนะครับเรื่องคุณภาพชีวิตเรื่องการเดินทางครับนะฮะ ซึ่งก็ทำให้จังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยมันกลายเป็นเมืองที่ถูกมองนะครับว่าความไม่พร้อมเนี่ยทั้งทั้งที่ความจริงเนี่ย ปราจีนบุรีเนี่ยเป็นเมืองต้นน้ำครับมีแม่น้ำลำธารหลายสายครับเกิดขึ้นที่นั่นเป็นเมืองประวัติศาสตร์ครับณเวลาปัจจุบันเนี่ยเป็นเมืองอุตสาหกรรมมีนิคมและเขตอุตสาหกรรมเกิดขึ้นมากมายนะครับ นะฮะเป็นเมืองที่มีศักยภาพแล้วน้อยคนนะครับจะรู้ปราจีนบุรีเป็นเมืองที่รายได้เฉลี่ยประชากรต่อคนต่อหัวครับสูงที่สุดเป็นอันดับสี่ของประเทศครับ แต่เรื่องคุณภาพชีวิตก็ดีเรื่องขาดโอกาสก็ดีเนี่ยจังหวัดปราจีนบุรีนั้นมันมีเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ เพราะฉะนั้นประเด็นที่ถูกชูในการหาเสียงเมื่อวานนี้มันก็เลยไปโดนใจกลุ่มผู้ใช้แรงงานครับ กลุ่มผู้ใช้แรงงานในเขตนิคมและเขตอุตสาหกรรมนะครับมีอย่างน้อยเนี่ยหลายแสนคนครับ ไม่น้อยเลยนะครับสำหรับจังหวัดปราจีนบุรีครับ และยุทธวิธีในการหาเสียงของค่ายสีส้มนะครับก็ไม่ได้เพียงแค่การเปิดเวทีปราศัยบนเวทีใหญ่แบบนี้ครับ โดยปกติธรรมดาทั้งตัวผู้สมัครและทีมงานเขาจะใช้วิธีการลงพื้นที่เดินเข้าหามวลชนนะครับ ไม่ได้แตกต่างจากการเลือกสสปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับที่พรรคก้าวไกลนั้นได้ไปหนึ่งคนนะครับ ลงพื้นที่ไปพบปะกับผู้คนอาสาครับขอเปลี่ยนปราจีนบุรีอย่างเป็นรูปธรรมครับ มันก็เลยไปโดนใจผู้คนจำนวนไม่น้อยครับที่อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นสักครั้งหนึ่งครับในจังหวัดปราจีนบุรีครับ มันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่มันเหมาะเหม็งกับการเปลี่ยนแปลงและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดปราจีนบุรีครับ ก็คือเรื่องของบ้านใหญ่ตระกูลวิลาวัลย์ครับโกธรครับคุณสุนทรวิลาวัลย์นะครับ คนนี้แต่ไหนแต่ไรมาถือได้ว่า มีพื้นที่ในการที่จะสยายอิทธิพลนะครับทั้งการเมืองระดับท้องถิ่นทั้งการเมืองระดับชาติมาหลายทศวรรษครับ นะฮะมีเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นสจไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านไม่ว่าจะเป็น ข้าราชการหลากสีนะครับนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นฐานสำคัญนะครับแล้วก็มีฐานมวลชนเนี่ยอยู่ในพื้นที่อย่างหนาแน่นนะครับ แต่ว่าล่าสุดนั้นไปเจอกับวิบากกรรมครั้งสำคัญครับ ถูกมองถูกต้องคดีนะครับว่ามีส่วนในการร่วมสังหารครับอดีตสจสจโต้นะครับก็คือนายชัยเมธสิทธิสนิทวงศ์ครับ คนนี้ มีความสนิทสนมชิดเชื้อกับตัวของโกธรนะครับมานานหลายสิบปีครับ ในฐานะที่เป็นพ่อลูกบุญธรรมกันนะครับ นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วสุดท้ายนำไปสู่ปฏิบัติการล้างอิทธิพลเจ้าพ่อที่จังหวัดปราจีนบุรีคงจะจำกันได้ครับ มีตำรวจทั้งจากส่วนกลางทั้งจากภาคสองลงไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ครับไปตรวจค้นบ้านของเครือข่ายบ้านของหัวคะแนนครับไปค้นอาวุธเครื่องกระสุนครับได้จำนวนหนึ่งครับ นะฮะขณะที่ตัวของโกธรนั้นก็ไม่ได้รับการประกันตัวครับ ถูกส่งตัวเข้าเรือนจำความมั่นคงสูงที่จังหวัดนครนายกซึ่งก็เป็นพื้นที่ติดกับจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ นะฮะขณะเดียวกันนะครับเราก็ได้เห็นอีกด้านหนึ่งมีการแสดงอย่างชัดเจนครับแสดงตนชัดเจนในการเข้าไปมีบทบาท นะฮะสำหรับการส่งผู้สมัครนายกอบจและสอบจจังหวัดปราจีนบุรีโดยพรรคเพื่อไทยรวมทั้งคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับ นะซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับที่ทางพรรคเพื่อไทยเลือกมาก็คือสจจอยครับ ภรรยาของอดีตสจโต้นะครับก็คือคุณนภาพัฒน์ อัญชสานิชมนนะครับ นะฮะนี่เป็นผู้สมัครในนามของพรรคเพื่อไทยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือคนจังหวัดปราจีนบุรีได้เห็นครับ ระดับคนใหญ่ระดับคนบิ๊กเนี่ยลงไปที่จังหวัดปราจีนบุรีครับ อย่างเช่นร้อยธรรมนัสพรหมเผ่าอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรครับคนใจถึงพึ่งได้นะครับ และก็เป็นคนที่เจ้าตัวพูดเองครับว่าได้รับมอบหมายให้ดูแลการเลือกตั้งอบจที่จังหวัดปราจีนบุรีครับ นอกจากนี้ยังมีระดับคุณชาดาไทยเศรษฐ์ที่เป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยนะครับมหาดไทย คุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับ ที่ลงไปร่วมในงานศพนะครับของอดีตสจโต้ง แล้วก็มีการประกาศชัดเจนครับส่งสจจอยลงสมัครนายกอบจในนามของพรรคเพื่อไทยนะครับ ซึ่งความจริงเนี่ยครั้งแรกเลยก็ดูจะมั่นใจนะครับว่าจะได้รับเสียงสนับสนุนและน่าจะได้คะแนนสงสารจากคนในจังหวัดปราจีนบุรีไม่น้อยนะครับ แต่ สิ่งที่เราเห็นในการรณรงค์หาเสียงลงพื้นที่เนี่ยสจจอยเนี่ยก็ยังคงลงพื้นที่หาเสียงแบบโดดเดี่ยวนะครับ เราจะไม่ได้เห็นระดับแกนนำหรือผู้ช่วยสสของพรรคเพื่อไทยหรือแม้แต่คุณทักษิณลงไปช่วยหาเสียงในพื้นที่เลยนะครับ ยังเห็นสจจอยเนี่ยยังลงพื้นที่อย่างโดดเดี่ยว จนกระทั่งมีข่าวบางช่วงนะครับที่เขามาบอกว่ากำลังจะถูกเทครับ มันเกิดจากอะไรมันเกิดจากเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งครับ ก็คือข่าวและภาพจากกล้องวงจรปิด ที่ไปจับภาพนะครับเรื่องของการ ขนธนบัตรครับ ที่ใส่อยู่ในลังครับ เขาบอกว่าลังเนี่ยยี่สิบลัง วงเงินที่มีการ ถ่ายภาพออกมานะครับเป็นแบงค์ร้อยล้วนๆเลยนะครับ ลังละสิบมัดครับ รวมแล้วยี่สิบล้านบาท มีภาพจับระหว่างที่มีการขนลังเหล่านี้ครับออกจากบ้านของนักการเมืองใหญ่คนหนึ่งของจังหวัดปราจีนบุรีครับ ที่ว่ากันว่ามีเส้นสายมีความสัมพันธ์กับทางสจโต้งครับ มันนำมาสู่ประเด็นคำถามที่มันตามมานะครับบอกว่าเงินที่ผ่านการนำไปแตกแบงค์ย่อยไปแลกแบงค์ร้อยออกมาเนี่ยครับ มากขนาดนี้นะครับ เอามาเพื่ออะไร เอามาทำเอามาใช้ประโยชน์อะไรครับ นะฮะและที่สำคัญปัญหามันยังมีคำถามตามมาอีกบอกว่าแล้วในเวลาต่อมาณขณะนี้ ธนบัตรแบงค์ละหนึ่งร้อยที่ผ่านการ แลกออกมาแล้วจากธนาคารมันอยู่ที่ไหนครับ แล้วเป็นส่วนหนึ่งที่ถูกบรรจุไว้ในสำนวนคดีหรือมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการถูกลอบสังหารนะครับถูกสังหารไม่ใช่ลอบสังหารของทางสจโต้งหรือไม่อย่างไรอันนี้ก็ยังเป็นคำถามที่ยังไม่มีคำตอบนะครับ มันก็เลยกลายเป็นปมปริศนาที่ถูกมองว่าเรื่องที่มาที่ไปสำหรับเงินก้อนนี้รวมไปก็ตั้งถึงจะถูกนำไปใช้อะไรเนี่ยทำให้หลายคนเนี่ยขยงกันพอสมควรนะครับขยาดกันพอสมควรในการที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง แต่ตัวของสจจอยเนี่ยก็ยืนยันมาตลอดครับว่าเจ้าไม่รู้เรื่อง และก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับวงเงินที่ว่านี้นะครับ นะฮะแต่อย่างที่เห็นครับก็คือสจจอยเนี่ยยังลงพื้นที่อย่างโดดเดี่ยวนะครับ ถึงแม้จะมีการออกลงมายืนยันของร้อยธรรมนัสครับในช่วงกลางเดือนธันวาคม ค่อนไปทางปลายเดือนครับ บอกว่ายังพร้อมช่วยสจจอยหาเสียงอยู่ แต่ว่าการปรากฏตัวล่าสุดนะครับที่ตลาดกรอกสมบูรณ์ ในเขตอำเภอศรีมหาโพธิ์ครับสจจอยเนี่ยก็ยังลงพื้นที่อย่างโดดเดี่ยวไม่มีคนจากพรรคเพื่อไทยเข้าไปช่วยเลยนะครับนะฮะ อย่างไรก็ตามครับถึงแม้ว่าจะมีข่าวแว่วๆครับบอกว่ามีคนเห็นคนที่หน้าตาคล้ายร้อยเอกธรรมนัสครับ ไปปรากฏตัวกับสจจอยนะครับที่จังหวัดที่อำเภอประจันตคามเมื่อสัปดาห์ก่อนที่ผ่านมา แต่อย่างไรก็ตามนี่ก็เป็นเพียงแค่เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดครับเพราะไม่มีภาพหรือไม่มีใครออกลงมายืนยันว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่อย่างไร แต่สิ่งสำคัญมาสะท้อนให้เห็นนะครับว่าการชิงตำแหน่งนายกอบจที่จังหวัดปราจีนบุรีนั้นมันไม่ง่ายครับ และที่สำคัญเนี่ยมันมีบุคคลอีกคนหนึ่งที่ถูกจับตาว่าจะเป็นตัวสอดแทรกหรืออย่างแย่ที่สุดก็คือจะไปตัดคะแนนครับ จะตัดคะแนนใครระหว่างสจจอยกับคุณจำรูนอันนี้เป็นประเด็นคำถามในพื้นที่ครับ คนนี้ก็คือกำนันศักดิ์นะครับก็คือนายอำไพกองมณี นี่คนดังแห่งคลองลังครับ อำเภอศรีมหาโพธิ์เช่นเดียวกันนะครับ ตัวของกำนันศักดิ์เนี่ยเคยเป็นอดีตสสครับสสบัญชีรายชื่อนะครับของพรรครวมไทยสร้างชาติของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทครับในการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก่อนที่ในเวลาต่อมาครับการเลือกตั้งปี หกหก ก็ย้ายมาลงสมัครสสบัญชีรายชื่อนะครับของพรรคภูมิใจไทยนะครับมาอยู่ภายใต้ปีกของ โกธรครับคุณสุนทรวิลาวัณย์ ก่อนที่ในเวลาต่อมาก็ได้เป็นสสเหมือนกันนะครับเพราะว่าคุณกนกวรรณวิลาวัลย์นี่ลูกสาวของโกธรเนี่ยไปเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ลาออกจากการเป็นสสครับก็เลยทำให้กำนันศักดิ์เนี่ยขยับขึ้นมาเป็นสสบัญชีรายชื่อแทนเหมือนกันครับ และก่อนหน้านี้เนี่ยกำนันศักดิ์เนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่อยู่ในเครือข่ายก็เป็นคนที่มีความสัมพันธ์สนิทสนมกับโกธรเนี่ยเป็นที่รับรู้รับทราบกันดีในพื้นที่ครับ
ครับ
แต่ว่า ครั้งนี้ตัวเขาถูกมองว่าจะเป็นนอมินีจะเป็นตัวแทนหรือว่าอย่างไรอันนั้นเป็น เสียงที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันแต่เจ้าตัวยืนยันว่าเขาลงสมัครอิสระไม่ได้เกี่ยวข้องกับโกธร
ครับ
และถ้าจับสัญญาณครับยังไม่มีสัญญาณจากเรือนจำว่าให้มีการส่งสัญญาณให้ใครเป็นตัวแทนหรือไม่อย่างไรยังไม่มีสัญญาณนี้ออกมานะครับตรวจสอบล่าสุดเว้นแต่ว่าในช่วงทางตรงสุดท้ายร้อยเมตรสุดท้ายอาจจะมีอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยรอดูแต่มันสะท้อนให้เห็นครับว่าการชิงตำแหน่งนายกอบจจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยไม่ง่ายอย่างที่คิดครับ
ครับ
หลายคนบอกว่าโอ้ยนี่ลอยลำ
ค่ะ
นอนมาแต่ตอนนี้ ยากครับที่จะหาใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยกลายเป็น คนที่ ถูกจับจ้องว่าจะเป็นผู้ชนะแบบเบเบอร์เนี่ยยากครับ ปราจีนบุรีอาจจะต้องตัดสินกันด้วยปัจจัยหลายต่อหลายอย่างครับ
ครับ
ลุ้นกันจนทั้งถึงทางตรงสุดท้ายแล้วก็ต้องลุ้นกันครับว่ามันอาจจะมีปัจจัยเรื่องกระสุนกระสุน เข้ามาแถวนั้นด้วยหรือเปล่าเราไม่ทราบครับแต่ต้องจับตาดูให้ดีครับ
ครับ นี่เป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีตัวละครการเมืองเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะบิ๊กเนมระดับประเทศนะฮะ
ใช่ทั้ง big name โดยตรงในจังหวัด
ครับ
แล้วก็ big name จากที่อื่นครับแล้วก็หลั่งไหลกันไปที่นั่นครับ
ครับ
มันสะท้อนให้เห็นว่าปราจีนบุรีนั้นอย่างที่บอกครับน้อยคนจะรู้ว่านี่รายได้ประชากรต่อคนต่อหัวเนี่ยอันดับสี่ของประเทศนะครับ
อืม
อืม
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาครับ
ครับ ขอบคุณครับ พี่ประจักษ์ครับ
ขอบคุณค่ะ